เอาละสวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาสรุปภาพรวมตู้กาชานะกับตู้กาชา Guild Quest Selection นะครับตู้กาชา Guild Quest ของ Selection เนี่ยแน่นอนว่ามันจะมีวนเวียนเป็นทุกๆเดือนอยู่แล้วนะครับแค่จะปรับเปลี่ยนตัวละครที่ ออกมาในตู้นะครับครั้งนี้ตัวละครเด่นๆเนี่ยก็จะเป็นอุคิเกะงินแล้วก็ยามี่นะที่ขึ้นปกนะครับแต่โดยภาพรวมในตู้นี้เนี่ยมีตัวละครทั้งหมดห้าตัวละครด้วยกัน นะครับตู้นี้มันก็เหมาะสำหรับคนที่จะหาตัวละครไปตีกิลนั่นแหละนะมันตามชื่อตู้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวละครในตู้ด้วยว่าแต่ละตัวมันตีกิลอะไรได้บ้างนะแล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวละครใน ไอ ดี ของเพื่อนๆด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูข้อมูลในตู้นี้กันไปพร้อมๆกันนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยเริ่มจากวันเวลาที่ตู้มาก่อนก็จะมาในวันนี้เลยก็คือวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนบ่ายสองโมงนะครับอยู่จนถึงวันที่ หก พฤษภาก่อนบ่ายสองโมงนะครับโดยใน rate ของตู้กาชาเนี่ยแน่นอนก็เหมือนตู้ตระกูล Selection ทั่วไปนะครับก็คือ rate อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุก step นะครับไม่มีในเรื่องของการหลุด rate เพราะฉะนั้นเปิดได้ตัวละครห้าดาวออกไฮไลท์ให้คุณแน่นอนนะครับการันตี step ที่ห้าและก็สิบเนาะ และนี่ก็คือโฉมหน้าตัวละครห้าดาวทั้งห้าคนในตู้นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปภาพรวมแบบคร่าวๆนะครับว่าห้าคนนี้ทำหน้าที่ในการตีกิลได้ดีมากน้อยขนาดไหนนอกจากการตีกิลไปทำอย่างอื่นอะไรได้บ้างนะครับผมจะเริ่มจากน้องลิลูกะก่อนเลยสำหรับลิลูกะเนี่ยเป็นสายโจมตีปกตินะครับเอาไปช่วยตีกิลควิมซี่สเตลิเตอร์ได้นะและณปัจจุบันเนี่ยเป็นตัวละครเพียงตัวเดียวเท่านั้นในเกมที่เป็นสายโจมตีปกตินะที่แบบโจมตีควินซี่ได้นะครับเผ่าควินซี่ในเกมนี้เนี่ยเวลาตีกิลมันจะไปรวมกับสตาร์ลิเตอร์นะครับระยะใกล้ระยะไกลก็รวมกันทั้งคู่เลยนะก็ขึ้นอยู่กับการโจมตีแยกระยะเท่านั้นนะครับซึ่งการสังหารควินซี่รวมถึงสตาร์ลิเตอร์ระยะไกลเนี่ยไม่มีสายโจมตีปกติเลยทุกคนณปัจจุบันมีเพียงแค่ลิลูกะคนเดียวและ ability ที่บวกเนี่ยต้องบอกตรงๆว่าไม่ได้ดีอะไรด้วยมันเหมือนตัวละครสายโจมตีปกติทั่วไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณได้ลิลูกะมาคุณหวังว่าเปิดลิลูกะมาหนึ่งทับห้าแล้วจะแบกให้จบๆไปเลยต้องบอกก่อนเลยว่าไม่นะไอเผ่าควิมซี่สตาร์ลิเตอร์เนี่ยขึ้นอยู่กับทีมด้วยนะสาย skill แทบจะเป็น damage หลักเลยนะครับส่วนสายโจมตีปกติลิลูกะถ้าจะเห็นผลแบบช่วยแบกจริงๆต้องไปสูงถึงห้าทับห้า นะครับไม่งั้นคือลำบากมากลิลูกะคือแบบ damage มันไม่ได้เจาะเยอะขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้มี ability เสริมในการช่วยตีกิลด้วยนะครับถ้าเกิดเอาไปเล่นอย่างอื่นเล่นได้ไหมก็เล่นได้ครับดันปกติดันทั่วไปหรือจะไปช่วยในการ drop หยาดน้ำก็ได้เพราะน้องลิลูกะมีในเรื่องการช่วย drop หยาดน้ำด้วยนะครับก็เป็นตัวละครที่แบบ มันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อตีกิวแต่ว่ามันเป็นตัวละครที่แบบไม่มีจะใช้ก็ต้องใช้ <laughs> นะครับก็รออนาคตเผื่อมีตัวละครที่แบบมาใช้แก้ขัดได้นะครับ แล้วก็ตัวละครต่อมานะครับกับโรสโรส อารมณ์เช่นกันกับลิลูกะนะครับเป็นสายโจมตีปกติที่สามารถเอาไปใช้ในการตีกิว ยมทูตระยะไกลได้นะสำหรับโรสนะครับตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อตีกิวหรอกครับตัวนี้เป็นตัวละครสังเวียนด้วยสามารถเอาไปใช้ในสังเวียนได้แต่ถ้าเกิดมาอยู่ในตู้นี้มันเป็นตู้ที่แบบขายตัวตีกิวเนาะต้องบอกก่อนว่ามันแค่เป็นหนึ่งทางเลือกเท่านั้นเพราะว่าตอนนี้สายโจมตีปกติยมทูตระยะไกลเนี่ยตัวเก่งๆมันน้อยมากๆนะถ้าเกิดคุณจะหาตัวเก่งๆเลยคุณไปรอลุ้นกับตู้ใหม่ในการสังหารยมทูตระยะไกลอย่างน้องอิโนเอะโอริฮิเมะตัวล่าสุดตัวนี้เนี่ยมันจะตอบโจทย์มากกว่าโรสแบบเห็นผลได้ชัดกว่าเยอะเลยนะโรสมันคือแบบตัวละครที่แบบ เราไม่มีตัวใช้อ่ะก็เลยเอาไปทดแทนในการตีกิวยมทูตระยะไกลสำหรับสายโจมตีปกติเพราะฉะนั้นได้มาไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นถ้าเกิดอยากให้แบกจริงๆอารมณ์คล้ายๆกรณีกับเลลูกะต้องไปห้าทับห้านะครับถึงจะเห็นผลมากๆแล้วก็คนต่อมานะครับสำหรับอุคิติเกะนะครับอุคิติเกะเนี่ยจะเป็นสาย skill ที่มี ability ช่วยตีกิวนะแต่บอกตรงๆว่าตีกิวของเขาค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าเผ่าที่เจอคุณจะเจอทั้งควิมซี่แล้วก็สแตริเตอร์ถ้าเกิดอุคิติเกะเนี่ยมัน killer ควิมซี่อันเนี้ยโอเคเพราะว่าดันนั้น monster ทุกคนมันจะเป็นเผ่าควิมซี่หมดเลยสำหรับบอสนะครับแต่ถ้าเกิดเขาไปเลือกสังหารสแตริเตอร์บางทีคุณอาจจะเจอแค่ควิมซี่ pure ไม่เจอที่แบบควิมซี่ติดสแตริเตอร์นะครับยกตัวอย่างแบบพวกอิชิดะหรือพ่ออิชิดะอะไรแบบเนี้ยที่มันเป็นควิมซี่แล้วก็บวกมนุษย์มันจะทำให้อุคิเกะเนี่ย damage ตกได้ถ้าเกิดไม่ได้ตีแบบเผ่าที่เขา killer อยู่นะครับมันก็ยากระดับหนึ่งนะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้แบกแบบเห็นผลได้ชัดขนาดนั้นสำหรับอุคิเกะนะครับถามว่าพอใช้ได้ไหมก็พอใช้แก้ขัดได้มันขึ้นอยู่กับ balance ทีมด้วยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับกับยามี่นะยามี่เวอร์ชันนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นของดีเลยในการช่วยตีกิวไร้สังกัดระยะประชิดนะก็ถ้าเกิดนับภาพรวมในตู้นี้ทั้งห้าคนเนี่ยผมมองว่ายามี่ตอบโจทย์สุดนะครับตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยต่อให้เป็นกรณีหนึ่งทับห้าแต่ถ้าคุณมีตัวละครเล่นมือที่แบบไม่ได้ห่วยมากอ่ะมันช่วยคุณได้เลยนะครับยามี่ส่งผลมากๆตัวนี้ตีดีตีแรงนะครับเล่นเหมาะกับการตีกิวนะเล่นง่ายด้วยยามี่นะครับเป็นของที่แบบใช้งานได้จริงนะในการตีกิวไร้สังกัดระยะประชิดนะตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะถ้าไปเล่นอย่างอื่นได้ไหมก็ได้ครับเล่นดันทั่วไปหรือหอคองหอคอยอะไรพวกนี้ได้อยู่แล้วสำหรับยามี่นะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมเชียร์ในตู้นี้อันนี้คือของดีมากๆนะครับ แล้วก็ตัวละครสุดท้ายกับอิชิมารุงินต้องบอกก่อนอิชิมารุงินเนี่ยไม่ได้มี ability ออกแบบมาช่วยตีกิวอะไรนะเออผมก็งงเหมือนกันทำไมเขาใส่มาในตู้นี้แต่พอไปดูข้อมูลแล้วแบบลองคิดตามเขาจริงๆเนี่ยไอ้งินเนี่ยมันช่วยตีกิวได้นะครับถึงจะไม่ได้ออกแบบมาตีกิวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็เหมือนตัวละครที่เพื่อนๆเห็นในการตีกิวทั่วๆไปนั่นแหละไอ้พวกสาย skill อ่ะมันไม่ได้ออกแบบมาแบบเอามาตีกิว ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกแต่ว่าตัวมันเก่งตัวมันแรงก็เลยเอามาตีได้นะก็เป็นกรณีแบบงินนะครับงินเนี่ย Ability แรงนะเบิร์นฮิต skill บวกสองการสถานะต่างๆ มีความแรงต่างๆ ที่บวกเพิ่มเข้ามาอีกเลือดตรงเลือดเต็มได้ความแรงเข้ามาอีกนะครับภาพรวมงินเนี่ยคือมันแรงเลยจาก Ability แต่ว่า gameplay ตัวนี้เนี่ยมันขัดข้องครับ skill สองเป็น skill ไฮโลแน่นอนว่ามันช่วยในการ save ได้ แต่ว่า มันไม่ต่อเนื่องในการรี cooldown skill สอง นะครับเพราะฉะนั้นน่ะการออก skill มันจะตกไปอยู่ที่ skill หนึ่งทีทีแล้ว skill หนึ่งงินเนี่ยมันเป็น skill โจมตีแบบไล่ระดับนะครับมันก็ไม่ได้ดีอะไรมากในการเคลียร์ monster มันก็ไม่ได้แบบช่วยได้เยอะขนาดนั้น ยิ่งเจอแบบดันตี guild ที่ monster มันกระจายกันมากๆเนี่ยการเคลียร์ให้หมด หรือการเคลียร์ให้ได้เยอะๆเนี่ยค่อนข้างลำบากหน่อยนะครับตัวนี้ถามว่าตีกิลได้ไหมช่วยได้ครับงิน แล้วถ้าเกิดแบบมีทีมที่ดีๆนะมีเพื่อนแบบสายโจมตีปกติที่มันเก่งๆอยู่แล้วเนี่ยงินก็แบบเอาไปเล่นมือได้ในการเคลียร์ monster ผมมองว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น อาจจะมีบางช่วงที่แบบเคลียร์ไม่หมดต้องออก skill อื่นช่วยอะไรพวกนี้แต่ว่าภาพรวมงินมันแรงนะผมมองว่าก็เอาไป เป็นตัวละครหลักเล่นมือได้นะช่วยทรงช่วย save ได้แต่ถามว่าตอบโจทย์มากขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้ตอบโจทย์มากขนาดนั้น ก็ตามที่บอกนะว่างินเนี่ยมันแรงแต่ว่าตัวนี้มันขาดแค่ในเรื่องของการออก skill เท่านั้นเองนะครับก็สรุปภาพรวม Guild Quest Selection นะครับตู้นี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่อยากได้ตัวละครตีกิลหรือตัวละครในตู้นี้จริงๆนะครับแล้วในครั้งนี้เอาตรงๆนะผมมองว่าที่ใช้งานแบบ จริงๆจังๆเลยอ่ะคือยามี่ตัวเดียวเลยลิลูกะถามว่าได้ใช้งานไหมมันก็ได้ใช้งานแหละครับแต่ผมมองว่า เดี๋ยวอนาคต ก็คงจะมีแหละตัวละครสายโจมตีปกติที่แบบ มันสังหารควิมซี่ไม่ก็สแตลิเตอร์ระยะไกลมานะผมว่าเดี๋ยวก็คงจะมีมาในอนาคตนะครับแต่ตอนนี้ที่ผมมองตู้นี้ที่แบบได้แล้วคุ้มจริงๆคือยามี่นะอันนี้คุ้มในกรณีที่มันออกนะครับออกแบบออกให้คุณไม่เกินห้า step อะไรพวกนี้ถ้าเกิดมันเกินเลยมากแบบเพื่อสิบ step เพื่อยามี่ผมมองว่าไม่ไม่ happy นะครับก็นั้นตู้นี้เนี่ยจะเป็นตู้แบบทางเลือกแล้วกันสำหรับคนที่ไม่ได้คิดจะเปิดตู้ท้ายเดือนอะไรพวกนี้แต่ถ้าคุณคิดจะเปิดตู้ท้ายเดือนตู้นี้คุณข้ามเถอะไปเปิดตู้ท้ายเดือนแทนดีกว่านะครับโดยภาพรวมตู้ท้ายเดือนดูดีกว่าอยู่แล้วนะไอตู้ Guild Quest Selection เนี่ยเหมือนออกมาคั่นแล้วก็ครั้งนี้ภาพรวมตัวละครในตู้ไม่ได้ดูดีอะไรมากด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผู้เล่นใหม่ข้ามได้ข้ามเลยนะครับไม่ได้แนะนำอะไรมากยิ่งผู้เล่นใหม่ไม่ได้แบบโฟกัสตีกิลอะไรมากอยู่แล้วในช่วงต้นนะครับค่อยไปโฟกัสช่วงหลังๆก็ได้ นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับตู้กาชา Guild Quest Selection นะก็ครั้งนี้ออกมาได้แบบเฉยๆมากไม่ได้แบบรู้สึกว้าวอะไรขนาดนั้นนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปของช่องผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะตอนนี้เนี่ยทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกแล้วนะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นก็สามารถเป็นสมาชิกช่องของผมได้นะสามารถไปเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดไปหรือพูดจาให้เพื่อนๆไม่พึงพอใจแต่อย่างใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ